รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมตามรอยรสชาติอาหารไทยแท้ๆ แต่เราจะไม่ใช่ตามอย่างเดียวนะคะ เราจะเสริมเติมแต่งไอเดียใหม่ๆให้คุณค่ะ วันนี้เมนูเรียกว่าพะแนงไก่ห่อกุ้ง ง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชม เราจะนำกุ้งสับมาผสมผสานกับน้ำแกงรอยไทยและนี่ค่ะ รากผักชีพริกไทยกระเทียมนะคะ สำหรับน้ำแกงรอยไทยเราจะใช้น้ำแกงพะแนงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะนำน้ำแกงรอยไทยที่เหลือใส่กระทะ แล้วเราจะนำพริกหวานนะคะ สับใส่ลงไป เราจะนำอกไก่ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ประมาณสักสี่ชิ้น มาเรียงรายต่อกัน เสร็จแล้วเราจะนำกระดาษที่หนานิดหนึ่งเนี่ยซับ น้ำที่ยังอยู่บนเนื้อไก่ออกให้หมด เสร็จแล้วเราจะนำกุ้งที่เราผสมกับน้ำแกงรอยไทย วางตรงกลางแบบนี้นะคะ จับไก่แล้วค่อยๆห่อ กดให้แน่น นำขึ้นวางบนกระดาษฟอยล์นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็จะห่อปิดหัวท้ายให้แน่น นำไปนึ่งนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เมื่อเรานึ่งสุกแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นแว่นๆ เสร็จแล้วนำไก่ของเรานะคะลงไป เมื่อน้ำแกงนะคะ เข้าไปในเนื้อไก่และกุ้งเรียบร้อยแล้ว หอมๆ เราก็จะค่อยๆคีบนะคะ หยอดกะทิชาวเกาะเล็กน้อย นำใบมะกรูดนะคะ โรย พร้อมกับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ไม่ยากนะคะ พะแนงไก่ห่อกุ้ง สวยงามแล้วก็รสชาติอร่อยอย่าบอกใครค่ะ พบกับป้อได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะมาตามรอยอาหารไทยกันค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ